สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
โด่งดังระดับโลกไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ สำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า ลลิษามโนบาล แถมผลงานของเจ้าตัวยังเป็นที่ยอมรับและยอดฮิตสุดๆ โดยเฉพาะเพลงโซโล่อย่าง Money กับตำนานโปรยเงิน ที่มงลงแล้วมงลงอีกกวาดทุกสถิติกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดเพลง Money ก็มียอดสตรีมแตะหลักพันล้านสตรีมมิ่งในแอป Spotify เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรายการ The Billions Club ได้มอบโล่เงินเพื่อเป็นรางวัลให้กับเจ้าของสถิติ แถมลิซ่ายังเป็นเจ้าของสถิติศิลปินเดี่ยว K-POP ผู้หญิงคนแรกที่ได้ 1,000 ล้านสตรีมบน Spotify อีกด้วย และนอกจากจะได้รางวัลแล้วลิซ่ายังสร้างความจึ้งเข้าไปอีกหลังโชว์ทำเมนูโปรดอย่างข้าวไข่เจียวกุ้งสับพร้อมกับที่นำโล่พันล้านจาก Spotify มาทำเป็นจานกินข้าวสุดหรูที่น้อยคนจะทำแบบนี้ได้ ถ้าไม่เริดจริง แถมยังท็อปปิ้งด้วยพริกน้ำปลาเพิ่มความแซ่บให้กับจานนี้ แถมยังมีของหวานไอศครีมกะทิเย็นชื่นใจตบท้ายด้วย งานนี้คาดว่าอีกไม่นานเมนูโปรดของสาวลิซ่าคงกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้แฟนๆทั่วโลกได้หากินตามเหมือนเมนูอื่นๆของเจ้าตัวค่ะ ลิซ่ายังเผยความรู้สึกอีกว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่เพลงของหนูมันมีคนฟังขนาดนี้ ภูมิใจในตัวเองด้วย แล้วก็อยากทำเพลงต่อไป และอยากขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ฝันของหนูเป็นจริง เพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ทันทีที่หนูได้ยินเพลงนี้ รู้เลยว่านี่คือเพลงของฉัน ตอนที่เข้าไปที่ห้องอัดครั้งแรก หนูรู้สึกว่าเพลงนี้ทำมาเพื่อฉัน มันคือหนึ่งในเพลงที่หนูชอบ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ